สวัสดีค่ะ นิตตี้ จิตสัมผัสค่ะ ช่องนี้เป็นช่องที่เรานำเสนอทางด้านความเชื่อความศรัทธา สิ่งลี้ลับโลกวิญญาณ ประสบการณ์ที่เราได้พบเจอ และประสบการณ์จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ เคล็ดลับการทวงเงินลูกหนี้ จะต้องทำอย่างไร ใน ผู้ที่ปฏิบัติการสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิ หลังจากที่เราทวงเงินเขามาหลายรอบแล้ว เราไม่ได้สักทีหนึ่งเราก็ต้องหันมาพึ่งการสวดมนต์ค่ะ การสวดมนต์นี้นะคะ ให้ท่านดูในหนังสือกุญแจไขประตูชีวิตสู่ธรรมะแนวทางคำอธิษฐานเล่มนี้ พี่นิตตี้ได้ปฏิบัติตามมาแล้ว และได้สำเร็จมาแล้วค่ะ ซึ่ง แต่ละเคสก็จะมีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปว่าทำไมเคสนี้ได้เร็วทำไมเคสนี้ไม่ได้ และทำไมเคสนี้เป็นอย่างไร เหตุผลสาเหตุก็คือ ในบางเคส เราอาจจะเคยเอาของเขามาแล้ว ตั้งแต่อดีตภพชาติไหนไม่รู้แหละ ดังนั้นให้เรา อธิษฐานจิตยกให้เขาไปเลยก็ได้ หลังจากนั้นแล้ว จากประสบการณ์ของพี่นิตตี้เองค่ะ ประมาณ 6 เดือน ลูกหนี้คนนี้เขาจะนำเงินมาคืนเรา แต่เราไม่รับแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้ตั้งสัจจะ ยกหนี้ให้เขาไปแล้ว เพราะว่าเรา ไม่ได้รอแล้วอะค่ะ เพราะในระหว่างนั้นช่วงที่เขาเอาเงินเราไปแรกๆเนี่ย ถึงเวลานัดแล้วเขาไม่อ่านไลน์เราเลย ไม่อ่านข้อความไม่อ่านอะไรเลย ก็เลยได้ปรึกษากับหลวงปู่ดูในช่วงที่เราสวดมนต์ค่ะ ว่าเราจะทำยังไงดี ท่านก็เลยชี้แนะบอกว่างั้นก็ให้ตั้งสัจจะยกหนี้ให้เขาไปเลย เราไม่เอาคืนละ เพราะว่าเราเคยเอาของเขามาตั้งแต่ อดีตชาติ แต่ ในบางเคสค่ะ ที่เป็นเคสของการที่เราทำงาน มีเพื่อนฝูงหรือว่ามีใครก็ตามที่มายืมเงินเราแล้ว ถึงเวลานัดกับเราแล้วเนี่ย ก็ไม่ให้เรา คือเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ เลื่อนเลื่อนเลื่อน จนสุดท้ายก็ได้มาใช้คำอธิษฐานนี้ในการ สวดมนต์พร้อมกับน้อมกระแสบุญให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีที่เขาไม่ได้นำเงินมาคืนเราก็เขามีปัญหาทางด้านของการเงินอยู่ จึงไม่สามารถนำเงินมาคืนเราได้ตามที่เขาได้ตั้งใจไว้ ดังนั้นเราต้องน้อมบุญไปให้เขา เอาบุญไปช่วยเขาค่ะ เขาก็จะได้มีกำลังนำเงินมาคืนให้กับเรา ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นคำอธิษฐานอยู่ที่หนังสือแนวทางคำอธิษฐาน หน้าที่ 70 หัวข้อที่ 39 กล่าวตามนี้เลยนะคะ เป็นการอธิษฐานให้เราตั้งสัจจะสวดแบบพื้นฐานคือวันละ 9 จบต่อเนื่อง 9 วัน หรือถ้าใครมีกำลังมากกว่านั้นค่ะ จะสวดครึ่งชั่วโมง จะสวด 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็ไม่เป็นไรนะคะ ยิ่งเรามีคนเอาเงินเราไปเยอะๆ เรายิ่งต้องสวดเยอะๆเลยนะคะ จะกี่จบก็แล้วแต่เราให้เราสวดไปเลยค่ะ เราทำให้ได้ เพราะในระหว่างที่เราสวดมนต์เราจะเจออะไรหลายๆอย่าง มาเป็นการเหมือนทำให้เราสวดมนต์ไม่สงบ สวดมนต์ไม่มีสมาธิ ให้เราจงผ่านมันไปให้ได้ค่ะ แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะสำเร็จ คำอธิษฐานนี้นะคะ ให้เรากล่าวว่า ลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐานสวดพระคาถามหาจักรพรรดินี้ เพื่อน้อมนำกระแสบุญนี้ถึงบิดามารดาปู่ย่าตายายหมู่ญาติทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ ตัวของลูกเองตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นพรหมหรือเป็นเทวดาอยู่ที่ไหนก็ตามขอหลวงปู่ดูได้โปรดเมตตาน้อมนำดวงจิตของท่านทั้งหลายเหล่านั้นให้มาร่วมสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิกับลูกได้ตลอดชีวิตและขอให้ท่านทั้งหลายช่วยติดตามเงินจำนวน เท่าไหร่ก็บอกไปนะคะจากบุคคลผู้นี้เอ่ยชื่อลูกหนี้ของเราค่ะขอให้เขานำเงินมาคืนลูกภายในวันที่ระบุวันที่ไปด้วยนะคะ และขอหลวงปู่น้อมนำกระแสบุญนี้ถึงบิดามารดาปู่ย่าตายายหมู่ญาติทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับลูกหนี้ของเราก็เอ่ยชื่อนามสกุลของลูกหนี้อีกเหมือนเดิมค่ะตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันจะเป็นพรหมหรือเป็นเทวดาอยู่ที่ใดก็ตามขอให้ท่านเหล่านั้นมาร่วมสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิกับลูกได้ตลอดชีวิต และเมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้รับบุญนี้แล้วก็ขอให้ไปช่วยบอกลูกหลานของ พวกท่านก็คือบุคคลผู้นี้เอ่ยชื่อนามสกุลเขาไปค่ะให้นำเงินจำนวนกี่บาทมาคืน ให้กับเราภายในวันที่ เพราะเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเช่นเดียวกันท่านทั้งหลายมารับบุญไปแล้ว ก็ขอให้ท่านช่วยเหลือเกื้อกูลให้เราได้ผ่านพ้นจากปัญหานี้ด้วยเถิด ซึ่งในการที่หลังจากที่เราทำครบแล้วอะค่ะให้เราอย่าไปคิดมุ่งมั่นนะคะว่าเราจะได้เงินจำนวนนี้คืนมาให้เราปล่อยวางไปเลยค่ะให้เราเบนกระแสไปหลวงปู่ดูท่านชี้แนะว่าให้เรา เบนกระแสออกไปคืออย่าไปคิดถึงมันเลยนะคะ หลังจากที่จบไปแล้วหลังจากนั้นพอเราจบคอร์สไปแล้วค่ะเราสวดมนต์ทุกครั้งเราก็ต้องน้อมกระแสบุญขอหลวงปู่ครอบวิมานให้เขาด้วยนะคะครอบวิมานแผ่บุญให้เขาทุกๆครั้งที่เราสวดมนต์ค่ะเคสของพี่นิตตี้ใช้เวลา2 เดือน บางคนก็เดือนหนึ่งบางคนก็2 เดือนหลังจากที่เราสวดมนต์บทนี้แล้วอะค่ะก็ได้เงินคืนมา หรือบางเคสก็ได้แบบทยอยคืนมาไม่ได้ทีเดียวเป็นก้อนแต่นั่นก็ยังดีกว่าเขาไม่ให้เราเลยนะคะเขาจะทยอยคืนมาให้กับเราตามกำลังของเขาที่เขามีให้เราค่ะ เป็นประสบการณ์ของการที่เรา ทวงเงิน จากลูกหนี้ของเราไม่ว่าจะเป็นเงินทางด้านของการค้าขายเพราะว่าการค้าขายบางครั้งเราก็ให้เครดิตไปใช่ไหมพอให้เครดิตไปแล้ว เขาไม่ได้นึกถึงเราในช่วงที่เขารับเครดิตไปอะค่ะเขาก็จะเฉยไปดังนั้นเราก็สวดมนต์ต่อเนื่องไปเลยนะคะ แล้วมันก็มีหลายเหตุผลที่บางคนเอ๊ะทำไมถึงได้เงินคืนทำไมถึงไม่ได้เงินคืนก็อย่างที่พี่นิตตี้บอกค่ะบางทีเงินก้อนนั้นเราเอาของเขามาจากอดีตแล้วเขามาเจอเราภพชาตินี้เขาก็มาเอาของเราคืนไปเราก็ต้องตั้งจิตตั้งใจ กัดฟันยกเงินก้อนนั้นให้เขาไปค่ะแล้วเราจะโชคดีจากทางอื่นนะคะเราอาจจะมีโชคมีลาภหรืออะไรก็ได้ผ่านมาจากช่องทางอื่นโดยที่เงินก้อนนั้นเนี่ยเราให้เขาไปแล้วแต่เราได้รับมาจากช่องทางอื่นค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่นิตตี้ก็ต้องขอลาไปก่อนหากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไรก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่นิตตี้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ